ด้านหลังเก็บความเก็บหมดเลยค่ะเก็บความ
เป็นห่วงช่างค่ะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
โอเคล้างผมให้แม่เร็วตัดเลย
สวยขึ้น
ใช่ไหม
ใช่สวยขึ้น
วันนี้ทำอะไรตัดผม
ซอย
เดินมาก็สวยอยู่แล้วปะตัดเลยสั้นไหมจ๊ะ
ข้างหลังคุยข้างหน้าแล้วแต่คุณ
สั้นๆสิสั้นจะได้จบฝั่งนี้ใช่ไหมจ๊ะ
ครั้งที่แล้วคุณทำให้แบบเอาลงมาเลย
จ้ะไม่หนูปัดให้ฝั่งนี้ใช่ไหมมันผมมันไปฝั่งไหนก็ไปบ้านปกติมันหวีฝั่งไหน
ได้สองข้างเลยเราปัดไปปัดมา
แล้วเราส่วนใหญ่ไม่ไปฝั่งไหนจ๊ะ ส่วนใหญ่ไปฝั่งไหนโอเคฝั่งนี้ โอ้เห็นไหมคุยกับสาวรุ่นนี้กว่าจะได้ปัดเนี่ย แต่ผมรุ่นนี้มันทำยาก รุ่นนี้มันทำยากเพราะว่ามันเป็นผมขาวกรรไกรเพชรอะค่ะ เพชรซื้อกรรไกรบ่อยมากเลยอะเพราะว่าอะไรรู้ไหมเหมือนมันตัดผมที่แบบ ไม่ใช่ผมเด็กอะมันเป็นผมแบบที่เส้นลวดมันแข็ง
มันแข็งใช่ป่ะ
แล้วกรรไกรต้องใช้คมมาก ร้านไหนอะที่เขาได้เป็นลูกค้าเนี่ยเขาจะโชคดีมากกรรไกรซื้อทุกเดือน บางเดือนก็ซื้อทุกเดือน เพราะมันต้องใช้ คมมากอย่างนั้นมันปลายผมมันไม่นิ่งมันจะฟู
แล้วถ้าไปรับให้มันคมอะ ได้ไหม
รับก็ไม่ชอบเพราะว่าเราคิดลูกค้าแพงแล้วอะ เราก็เลยรู้สึกว่าเราซื้อ เราสบายใจกว่าไงเราเอาที่เราทำงานง่าย เหมือนหนูตัดราคา1,500แม่สบายใจได้เลยเพราะว่าอะไรรู้ไหมผ้าก็ผ้าพื้นของเราใช้แล้วเขา โยนทิ้งใส่ถังจับมาปุ๊บหอมเลยเพราะว่าใช้ของเราคุมของเราคนเดียว ไม่ยุ่งวุ่นวายกับใครมันเราซื้อความสบายอะ แล้วเขาตัดผมให้เราเขาก็ ไม่ได้แบบว่าปล่อยกลับไปบ้านก็สวยเลยถูกไหม ขึ้นจากน้ำแล้วสวยแต่ถ้าสมมติไม่สวยก็เหมือนที่บอกอะดำไปต่อ มันเป็นลูกค้ารุ่นแรก ตัด1,000ก็เสียดายแต่นางก็ตัด
สอง
1,000นางก็เสียดายนางก็ตัดแล้วก็ นางเป็นครูสอนโยคะคุณอายุเยอะไงแต่ตอนนี้มาใหม่คือ1,500กูต้องมาแล้วเพราะโยคะเขาจะตัดพอถ้ารู้งานปุ๊บว่าทำอะไรเนี่ยเขาก็จะตัดให้เข้ากับอายุงานเขาไง
เดี๋ยว
ตอนนี้คือ มันตกมาตัดผมที่เนี่ยมันส่งเสริมบุคลิกภาพ
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวนะบอกว่าเงินผู้สูงอายุมาให้คุณนะเนี่ยคุณไม่สงสารเหรอ
อะไรนะ
เอาเงินสูงอายุมาให้
อะไรนะ อะไร
คุณไม่สงสารฉันเหรอ ไม่แม่
อ้าย โอ้ย
บุญต่อบุญแม่บุญต่อ
ตายแล้ว
เออบุญต่อบุญแล้วหนูจะไปให้เด็กคืนนี้แม่เด็กต้องการใช้เงินเราอยู่บ้านเราไม่ต้องใช้แล้ว
บุญ
เพราะว่าเด็กแถวบ้านมอเตอร์ไซค์ไงมีมอเตอร์ไซค์เนาะ พวกวินมอเตอร์ไซค์แถวบ้านหลอกไงยามยืมเนาะมันเอาน้ำท่อมมากินเนาะเราก็กินเล่นๆไงแต่เมาจริงไง
นี่คุณจัดการตั้งแต่ท้ายซอยยันปากซอยเลยเหรอ
หนูเป็นตัวแทน แต่นักสังคมสงเคราะห์หนูอะ
ดูหน้าปากซอยให้ใช่ไหม
เออดูหน้าปากซอยให้ เออ นักดูเป็นนักสังคมสงเคราะห์
โอ้ยพอแล้วหน้ายับหมดแล้ว
มันยับก่อนมาแล้วแม่
ขอกรีดได้ปะขอกรีดได้ปะ
เออมันยับก่อนมาละ
กรีดกรีดช่วยหน่อย
นะอารมณ์ดีเล่นไปเล่นโยคะกับแม่นะหัวเราะทั้งวัน
อารมณ์ดีแม่ไปโดนตัวไหนมา
เออ ทำไมตอบ ก็จะตอบทำไมอันนี้ก็มาหาความรู้เฉย มันอีก อันหนึ่ง
ต้องตัวนี้
เนี่ยเวลานั่งเฉยๆอ่ะ
มาดึง
คุณได้ไหม ถ้าเฉยๆ
ถ้ามีผู้ชายมาดึงไข่ดึงไข่ผู้ชายได้ไหมใจ
จะดีกว่าใช่ไหม เนี่ยตึงคุณจับขอบเก้าอี้ข้างเดียว
อันนี้อาจจะไม่ค่อยถนัด
จับแล้วคุณเอียงไปเลย คุณออกแรงไปเลยได้ไหม ได้ ตรงนี้ กล้ามเนื้อ
ได้หมดเลยแม่
ท่อนบนแล้วก็ดึงดึงกันนิด
ได้หมดเลย ไปร้านคืนนี้เลยดึงก็พี่
พอจะลงนะนึกถึงหน้าท้อง
โอ้ย
เก้าอี้เข้าไปมันจะโอเคกว่า
แม่มันตึงเนี่ยเนาะ
ตึงข้างหลังตึงก็ค่ะ
แม่ตึงตรงเนี้ย
แค่นี้ บิดไม่อีก
ดีมาก
แค่นี้แค่นี้แยกขาให้กว้างเหมือนคนขี้เกียจอ่ะ
เดี๋ยวค่ะ
กินอิ่มไม่เอานะกินอิ่มไม่ทำทิ้งไปเลยค่ะ ทิ้งไปเลยคนนี้ก็ยังเกร็งอยู่ทิ้งไปก่อน
ได้จ้ะแล้วไงต่อจ้ะแม่
ทิ้งฟรีไปเลย อันนี้คือแบบ